คุณเคยรู้สึกไหมว่า ความรักและความไว้วางใจในบ้าน อาจพังทลายเพียงเพราะ เงินเดือนที่คุณคิดว่าปลอดภัยถูกเอาไปโดยคนที่คุณไว้ใจที่สุด ในวินาทีเดียว ชีวิตทุกอย่างที่คุณรู้จัก อาจเปลี่ยนไปตลอดกาล คุณคิดว่าคุณพร้อมเผชิญหน้ากับความจริงหรือยัง มาดูกันว่าครอบครัวหนึ่งจะรอดจากความลับความโกรธ และความเจ็บปวดได้อย่างไร ฉันยืนอยู่หน้าบ้าน มองถุงผ้าสะพายที่วางบนโต๊ะ สามีเพิ่งเอาเงินเดือนทั้งหมดไปให้แม่เขา ฉันไม่เข้าใจความหมายของสิ่งนั้นในทันที มือของฉันสั่นเล็กน้อย กลิ่นอาหารจากครัวลอยมาแตะจมูก แต่ฉันไม่อยากทำอะไร ไม่อยากล้างจาน ไม่อยากทำความสะอาด ไม่อยากทำกับข้าว ฉันนั่งลงบนเก้าอี้ไม้เก่า ฟังเสียงนาฬิกาในบ้านดังติ๊กติ๊ก ทุกวินาทีเหมือนช้าลง หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ พอสามีกลับมาบ้าน เขายิ้มเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความสงสัย เขาถามฉันด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ไม่ไปตลาดทำกับข้าวเหรอ ฉันกลืนน้ำลาย ลมเย็นพัดเข้ามาทางหน้าต่าง ทำให้เส้นผมฉันกระทบหน้าเบาๆ ฉันมองเขา แต่คำพูดไม่ออก ความเงียบระหว่างเรากลายเป็นเสียงที่ดังที่สุด เขาเดินเข้ามาใกล้ และถามซ้ำอีกครั้ง เหมือนต้องการคำตอบ แต่ฉันยังคงนิ่ง ไม่พูดสักคำ ความตึงเครียดเริ่มแผ่กระจาย เหมือนอากาศในห้องหนาแน่นขึ้น ฉันรู้สึกเหมือนทุกสายตาที่มองมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ หนักอึ้งจนหายใจไม่สะดวก เขาหยุดตรงหน้าฉัน มองลึกเข้าตา เหมือนกำลังอ่านความลับในหัวใจ ฉันรู้สึกตัวเย็นชา มือแข็งทื่อไปหมด ในที่สุดเขาพูดเสียงเบา แต่ทุกคำเหมือนคมมีด ทำไมไม่ทำอะไรเลย ทำไมหยุดทำงานบ้าน ฉันสะดุ้ง แต่ก็ยังไม่ตอบ ความเงียบของฉันกลับทำให้เขาเครียดมากขึ้น สายตาของเขาเริ่มร้อนรุ่ม เหมือนบ้านทั้งหลังเต็มไปด้วยไฟที่กำลังลุกไหม้ ฉันรู้สึกถึงแรงดันในอก เหมือนกำลังจะระเบิด และในวินาทีนั้น ฉันเข้าใจว่า ทุกสิ่งที่ฉันเก็บไว้ ความไม่พอใจความเหนื่อยล้าความรู้สึกถูกละเลย มันกำลังรวมตัวกัน พร้อมที่จะปะทุออกมา ฉันลุกขึ้นจากเก้าอี้ ฝ่าเท้าสัมผัสกับพื้นไม้เย็นเฉียบ ความรู้สึกเหมือนมีใครเอามือบีบอกฉันแน่น ฉันหันหลังไปมองครัว ทุกสิ่งทุกอย่างเงียบสงัด ถุงผักผลไม้จากตลาดวางอยู่มุมโต๊ะ เหมือนไม่มีใครสนใจ สามียืนมองฉัน มือเกร็งข้างลำตัว สายตาไม่สบตาแต่จับจ้องทุกการเคลื่อนไหว ลมจากหน้าต่างพัดกระดาษเมนูบนโต๊ะลู่ลง เสียงกระดาษปลิวเหมือนเสียงหัวใจฉันเต้นแรง ฉันหายใจลึก พยายามทำตัวสงบ แต่คำถามของเขาเหมือนหนามแทงใจ ทำไมหยุดทำงานบ้าน ฉันยังไม่ตอบ เพราะไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหน สามีเริ่มเดินเข้ามา ก้าวย่างหนักแน่น เสียงฝีเท้ากับพื้นไม้ดังเอียด ความร้อนในอกฉันพุ่งขึ้นทันที เหมือนเตาไฟใต้ผิวหนัง ฉันรู้สึกถึงความโกรธความอับอาย และความเจ็บปวดผสมกันอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เขาเอ่ยเสียงต่ำ ฉันไม่ได้ว่าอะไรเรื่องเงินเดือน แต่ทำไมทุกอย่างถึงหยุดชะงัก ฉันกัดฟัน กลืนน้ำลายไม่ลง ความอึดอัดรัดคอฉันจนแทบหายใจไม่ออก ฉันตัดสินใจเงยหน้ามองเขา สายตาของฉันตรงไปที่เขา เต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่เก็บไว้นาน เพราะคุณเอาเงินเดือนฉันให้แม่คุณทั้งหมด และไม่เคยถามความเห็นฉันเลย ฉันเหนื่อย ฉันรู้สึกถูกละเลย เสียงฉันสั่น แต่ฉันพูดออกไปหมด สามีหยุดก้าว เหมือนโดนสายฟ้าฟาด ความเงียบลงมาทับตัวฉัน ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังกึกก้อง เหมือนโลกหยุดหมุนชั่วขณะ เขาส่งสายตาประหลาดมองฉัน เหมือนพยายามทำความเข้าใจ แต่สายตานั้นก็เปลี่ยนเป็นความโกรธ คุณคิดว่าฉันไม่เคยเหนื่อยหรือไง คำพูดนั้นทำให้ฉันแทบล้มลง ความตึงเครียดในห้องพุ่งสูง เหมือนอากาศร้อนอบอ้าว แม้หน้าต่างเปิดอยู่ ฉันมองไปรอบๆ ครัวเฟอร์นิเจอร์โต๊ะอาหารทุกสิ่งดูเหมือนกำลังย่ำยีฉัน เสียงลมพัดกระดาษยังคงดัง แต่ครั้งนี้ฟังเหมือนเสียงคำพูดที่ตัดสินฉัน ฉันรู้สึกเหมือนถูกล้อมรอบ ทั้งความโกรธ ทั้งความผิดหวัง ทั้งความหวาดกลัว ฉันยืนเงียบ ลมหายใจเป็นจังหวะสั้นๆ พยายามควบคุมอารมณ์ แต่ทุกการเคลื่อนไหวของเขาทำให้เส้นประสาทฉันตึงเครียด เหมือนเตรียมระเบิด เขาเข้ามาใกล้ฉันอีกครั้ง มือเกร็ง ดวงตาเต็มไปด้วยไฟโกรธ คุณจะทำอะไรต่อไป คำถามนั้นเหมือนดาบสั้นแทงเข้าที่อก ฉันสะดุ้ง รู้สึกตัวเย็นชา ทั้งตัวแข็งทื่อ ในวินาทีนั้น ฉันเห็นภาพความรู้สึกทั้งหมดของตัวเอง ความอับอาย ความโกรธ ความเจ็บปวด และความตึงเครียดที่กักเก็บไว้มานาน มันรวมกันเหมือนพายุที่กำลังพัดถล่ม ฉันตัดสินใจ จะไม่เงียบอีกต่อไป จะไม่ปล่อยให้ความรู้สึกถูกละเลย ฉันก้าวถอยหลังเล็กน้อย มือสั่น แต่สายตานิ่งมั่น ฉันเหนื่อยแล้ว ฉันจะไม่ทำทุกอย่างเพียงเพราะคุณสั่ง ฉันมีสิทธิ์เลือกชีวิตฉันเอง ความเงียบกลับลงมาหนักกว่าเดิม สามีมองฉัน เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน บ้านเงียบจนได้ยินเสียงหายใจของตัวเอง ฉันรู้สึกถึงพลังในตัวเอง แม้ร่างกายสั่น แต่จิตใจเริ่มแข็งแรงขึ้น เขายังคงยืนนิ่ง ใบหน้าแดงขึ้น เหมือนความโกรธกำลังพุ่งพรวด ฉันไม่ถอย และในวินาทีนั้น เหมือนทุกความรู้สึกที่ถูกกดไว้ พร้อมที่จะปะทุออกมาเต็มที่ ความเงียบในบ้านหนักขึ้น เหมือนอากาศถูกบีบอัดจนแทบหายใจไม่ออก ฉันมองสามีตรงๆ ไม่ละสายตา แม้หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก เขาก้าวเข้ามาใกล้ มือเกร็งแน่น และเสียงต่ำลงจนเหมือนคำร้ายซ่อนอยู่ทุกคำ คุณคิดว่าฉันจะยอมฟังเหรอ ฉันสะบัดหัวเบาๆ ฉันไม่ได้ขอให้คุณฟัง แต่ฉันต้องพูด เพราะฉันไม่ใช่คนที่อยู่เงียบๆเพื่อถูกละเลยอีกต่อไป เสียงฉันชัดเจน แข็งแรงกว่าที่คิด สายตาของเขากวาดรอบบ้าน เหมือนกำลังตรวจสอบทุกสิ่ง ทุกจานช้อนถุงผักผลไม้ ทุกความเงียบทุกลมหายใจ เหมือนถูกตัดสิน เขาส่งเสียงหัวเราะแห้ง แต่หัวเราะนั้นไม่ขำเลย เต็มไปด้วยความโกรธและความอึดอัด คุณพูดเหมือนฉันไม่ทำอะไรให้คุณ เขาก้าวใกล้ฉันอีกครั้ง แรงดันในห้องพุ่งสูง เหมือนเตารีดร้อนกำลังกดทับทั้งตัว ฉันยืนนิ่ง รู้สึกถึงเส้นเลือดเต้นแรงที่ขมับ แต่ใจฉันไม่หวั่น สิ่งที่ฉันต้องการไม่ใช่เงินของคุณ แต่เป็นความเคารพ ความเข้าใจ และการยอมรับว่าฉันก็มีชีวิตเหมือนคุณ สามีหันหลัง แล้วตวัดสายตากลับมาที่ฉัน เหมือนกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง เขายกมือขึ้น แต่ยังไม่แตะต้องฉัน ทุกวินาทีในห้องเต็มไปด้วยความตึงเครียด เหมือนราวกับว่าโลกทั้งใบกำลังรอระเบิด ฉันรู้สึกถึงความร้อนในตัว ความโกรธความเจ็บปวด และความกลัวที่ผสมกัน ฉันอยากตะโกน อยากระบายทุกสิ่งที่เก็บไว้ อยากให้เขาเข้าใจ แต่ก็กลัวผลลัพธ์ที่จะตามมา และแล้ว เขาตะโกนเสียงดัง คุณหยุดทำงานบ้านทำไมถึงทำแบบนี้ เสียงเหมือนฟ้าผ่า บ้านสะท้อนเสียงก้อง จังหวะหัวใจฉันเหมือนหยุดไปชั่วขณะ ฉันตอบกลับด้วยน้ำเสียงนิ่ง แต่เต็มไปด้วยแรงอารมณ์ เพราะฉันเหนื่อย เหนื่อยที่จะอยู่ในบ้านนี้เพียงเพื่อให้คุณสบาย เหนื่อยที่จะถูกละเลย และฉันจะไม่ทำอีกต่อไป บ้านเหมือนระเบิด ความเงียบหลังจากคำพูดฉัน หนักหน่วงจนเหมือนทุกอย่างรอบตัวหยุดหมุน สามีหันหลัง เดินไปหน้าต่าง มือกุมหัว เสียงลมหายใจเขาหนักขึ้น ราวกับโลกกำลังสั่นสะเทือน ฉันยืนตัวตรง มือสั่นแต่สายตาไม่ลดลง ในที่สุดความเงียบที่กดทับมานาน ก็แตกออกเป็นพายุ ทุกความรู้สึกที่เก็บไว้ โกรธ เจ็บปวด ผิดหวัง มันพุ่งออกมาหมด เขาหันมามองฉันอีกครั้ง สายตาเหมือนคนไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยิน แล้วน้ำตาก็ไหลออกมา เสียงน้ำตาและความเงียบปะปนกัน ฉันรู้ว่าทั้งคู่เราแตกต่างกันมาก แต่ในวินาทีนั้น ก็มีบางอย่างที่เปลี่ยนไป ความตึงเครียดความโกรธ กลายเป็นความจริงที่ทั้งสองต้องเผชิญ ฉันถอนหายใจยาว รู้สึกถึงพลังในตัว และความชัดเจนว่า ฉันไม่สามารถกลับไปเป็นคนเดิม ฉันต้องมีชีวิตของฉันเอง ไม่ว่าจะเจ็บปวดแค่ไหน บ้านยังเงียบแต่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เหมือนทุกอย่างถูกล้างด้วยความจริง และแม้ความขัดแย้งยังคงอยู่ฉันรู้ว่าคราวนี้ไม่มีใครในบ้านนี้จะมองฉันเหมือนเดิมอีกแล้วบ้านเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง ฉันนั่งลงบนเก้าอี้มือสั่นเล็กน้อยแต่สายตายังคงจับจ้องสามีเขายืนอยู่ตรงมุมห้องเหมือนกำลังรวบรวมความคิดสายตายังโกรธแต่ผสมกับความสับสนและความเจ็บปวดฉันหันไปมองโต๊ะอาหารถุงผักผลไม้ที่วางอยู่เหมือนไม่มีใครสนใจมันอีกแล้วกลิ่นอาหารที่เตรียมไว้ลอยมาแต่ฉันไม่อยากทำอะไรความเหนื่อยล้าและความโกรธรวมกันทำให้ฉันอยากหนีไปไหนสักแห่งเขาละสายตาไปเดินช้าๆมาที่โต๊ะหยุดตรงกลางห้องเสียงฝีเท้าดังก้องฉันรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะเขาพูดเสียงต่ำคุณคิดว่าฉันอยากให้เป็นแบบนี้ไหมฉันสั่นศีรษะคำตอบติดคอน้ำตาไหลลงมาโดยไม่ทันตั้งตัวความเจ็บปวดเก่าๆกลับมารวมตัวกับความช็อกจากเหตุการณ์วันนี้เขาเดินมานั่งตรงข้ามฉัน มือสั่นข้างหนึ่งอีกข้างยังเกร็งอยู่บนโต๊ะสายตาของเขาเหมือนคนที่สูญเสียทางออกและแล้วเขาก็ถอนหายใจยาวฉันไม่เคยคิดว่าคุณจะพูดแบบนี้น้ำเสียงเต็มไปด้วยความเสียใจฉันมองเขาเห็นคนที่ฉันรักแต่ก็รู้สึกถูกทำร้ายหัวใจฉันเต้นแรงความเจ็บปวดความโกรธและความรักผสมกันเหมือนกระแสน้ำเชี่ยวกรากฉันอยากจะตะโกนแต่ก็อยากให้เขาเข้าใจเขายื่นมือมาหาฉันแต่ฉันยังไม่รับสายตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสนฉันไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงเก็บเรื่องนี้ไว้ข้างในฉันคิดว่าคุณเข้าใจฉันฉันกลืนน้ำลายทุกคำพูดเหมือนมีคมมีดแทงใจฉันเข้าใจคุณนะแต่คุณไม่เคยเข้าใจฉันเลยเสียงฉันสั่นแต่มั่นคงความเงียบในบ้านหนักขึ้นเหมือนทุกอย่างรอคำตอบของฉันเขาพยักหน้าเบาๆใบหน้าที่เคยโกรธเริ่มผ่อนลงน้ำตาไหลลงมาทั้งคู่บ้านเต็มไปด้วยความเงียบและความจริงเหมือนเวลาหยุดหมุนแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความเงียบของความหวาดกลัวเป็นความเงียบของการเผชิญหน้าฉันเริ่มลุกขึ้นเดินไปที่ครัวหยิบถ้วยชามล้างเล็กน้อยสามีมองฉันไม่พูดอะไรแต่สายตาเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลายเหมือนทั้งสองคนเพิ่งเริ่มเข้าใจตัวเองและกันฉันยืนอยู่หน้าซิงน้ำหยดจากก๊อกไหลลงช้าๆทุกเสียงชัดเจนเหมือนฉันได้ยินทุกการเต้นของหัวใจตัวเองและฉันรู้ว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงไม่ใช่การยอมแพ้แต่เป็นการเผชิญหน้ากับความจริงสามีนั่งลงไม่พูดอะไร แต่ฉันรู้ว่าเขากำลังคิด และเขาเริ่มเรียนรู้ว่า เงินเดือนทั้งหมดไม่สามารถทดแทนความเข้าใจและความเคารพได้ และฉันก็เริ่มเรียนรู้ว่า การพูดความจริงแม้จะเจ็บปวด เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันยังคงยืนอยู่ตรงนี้ เรานั่งเงียบด้วยกัน บ้านเต็มไปด้วยความตึงเครียดแต่ก็สงบ เสียงลมหายใจและน้ำหยดจากก๊อก เหมือนเครื่องเตือนใจ ว่าความจริงไม่เคยหายไป แม้ความเจ็บปวดจะหนักหน่วง แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ ฉันหันไปมองเขา และเขาก็มองฉันกลับ ไม่มีคำพูด แต่สายตาของเราสื่อสารกันมากกว่าคำพูดทั้งหมด เหมือนโลกทั้งใบกำลังรอให้เราเริ่มใหม่ หลังจากความเงียบเริ่มคลี่คลาย ฉันยังยืนอยู่หน้าซิง มือเปียกน้ำ แต่หัวใจเริ่มสงบลงเล็กน้อย สามีนั่งมองฉัน สายตาเต็มไปด้วยความคิด เหมือนกำลังประเมินทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ฉันหันไปหยิบผ้าเช็ดมือ เช็ดน้ำบนมือ เสียงกระดาษทิชชู่สากๆเสียงเดียวในห้อง เหมือนโลกกลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง แต่ไม่เหมือนเดิม ทุกอย่างถูกแบ่งเส้นบางๆระหว่างก่อนและหลัง เขาลุกขึ้น เดินมาหาฉัน ช้าๆ แต่ไม่ได้ก้าวเข้ามาใกล้เกินไป เหมือนยังระมัดระวัง ฉันรู้สึกถึงแรงตึงเครียดที่ลดลงเล็กน้อย แต่ก็ยังคงอยู่ ฉันไม่รู้จะเริ่มยังไง เขาพูดเสียงเบา แทบเป็นคำกระซิบ แต่ฉันคิดว่าฉันอยากให้คุณรู้ ฉันไม่ได้ตั้งใจให้คุณรู้สึกถูกละเลย ฉันมองเขา เห็นความจริงในสายตา แต่ความเจ็บปวดยังคงอยู่ ฉันยังไม่สามารถลืมความรู้สึกโดนละเลยหลายเดือนที่ผ่านมาได้ มันไม่ใช่เรื่องเงินเพียงอย่างเดียว ฉันตอบ เสียงนิ่งแต่หนักแน่น มันเป็นเรื่องความเคารพ เรื่องความเข้าใจ เรื่องการยอมรับว่าฉันก็มีชีวิตของฉันเหมือนคุณ เขาพยักหน้า ลมหายใจสั้นๆ เหมือนกำลังกลืนความรู้สึกทั้งหมดลงไป และแล้วเขาก็พูดเสียงสั่น ฉันเข้าใจแล้ว ฉันไม่อยากให้คุณรู้สึกแบบนี้อีก ฉันสัญญา ฉันถอนหายใจ น้ำตายังหยด แต่ความรู้สึกตึงเครียดเริ่มละลาย เหมือนน้ำแข็งในอกละลายช้าๆ ฉันเริ่มมองเขา ไม่ใช่แค่สามีที่ทำผิด แต่เป็นคนที่เพิ่งตระหนักถึงความจริง เรานั่งเงียบด้วยกันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนก่อน มันไม่ใช่ความเงียบที่เต็มไปด้วยความโกรธ แต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยการรับรู้ การเรียนรู้ และการปรับตัว ฉันเริ่มเดินไปที่โต๊ะ หยิบถ้วยชามขึ้นมา สามีลุกตาม ไม่พูดแต่ช่วยฉันล้างจาน มือของเขาสัมผัสกับมือฉันเล็กน้อย เหมือนคำพูดไม่จำเป็นอีกต่อไป ทุกการกระทำสื่อสารกัน ในตอนนั้น ฉันเริ่มรู้สึกว่า แม้ความตึงเครียดและความเจ็บปวดจะยังอยู่ แต่สิ่งที่สำคัญคือ การเผชิญหน้า การพูดความจริง และการไม่ละเลยความรู้สึกของกันและกัน เราทำงานบ้านด้วยกัน ช้าๆ แต่มั่นคง เหมือนกำลังสร้างรากฐานใหม่ บ้านเริ่มกลับมามีชีวิต เสียงน้ำไหล เสียงมือถูถ้วย เสียงลมหายใจเราสองคน เหมือนดนตรีที่ไม่เคยฟังมาก่อน แต่เต็มไปด้วยความจริง ฉันรู้สึกถึงความเหนื่อย แต่ไม่เหมือนความเหนื่อยก่อนหน้า นี่คือความเหนื่อยที่มาพร้อมกับความเข้าใจ ความจริง และการเริ่มต้นใหม่ เขามองฉัน ยิ้มบางๆ น้ำเสียงเบา ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้ ฉันยิ้มตอบ น้ำตายังคงไหล แต่คราวนี้ไม่ใช่ความเจ็บปวด เป็นความรู้สึกที่เรียบง่าย และซับซ้อนในเวลาเดียวกัน เหมือนชีวิตคู่จริงๆ และในคืนนั้น แม้ความตึงเครียดยังคงอยู่ใต้ผิวหนัง แต่เราทั้งคู่รู้ว่า ไม่มีใครสามารถละเลยอีกต่อไป ไม่เงิน ไม่ความสะดวก ไม่ความเคยชิน ทุกสิ่งต้องผ่านการสื่อสาร ผ่านการเข้าใจ และผ่านความจริง บ้านอย่างเงียบ แต่เงียบอย่างสงบ เต็มไปด้วยความหวัง และความเปลี่ยนแปลงที่ยังไม่จบ แต่ฉันรู้แล้วว่า เรากำลังเริ่มก้าวไปด้วยกัน วันต่อมาฉันตื่นแต่เช้า แสงแดดสาดเข้ามาทางหน้าต่าง บ้านอย่างเงียบ แต่เงียบอย่างแตกต่างจากเมื่อวาน เหมือนทุกอย่างกำลังฟื้นตัว แต่ก็เต็มไปด้วยความตึงเครียดที่ยังซ่อนอยู่ ฉันเดินเข้าครัว เปิดตู้เย็น หยิบผักผลไม้ที่เหลือจากเมื่อวาน หัวใจฉันยังเต้นแรง เพราะรู้ว่าเรื่องของเมื่อวานยังไม่จบ แต่ครั้งนี้ฉันไม่รีบร้อน ไม่วิ่งเข้าครัวแล้วทำทุกอย่างเองเหมือนก่อน สามีเดินเข้ามา ยิ้มบางๆ แต่สายตายังคงระมัดระวัง เหมือนยังกลัวว่าคำพูดหรือการกระทำใดๆของเขาอาจทำให้ฉันโกรธอีก เขาเอ่ยเบาๆ วันนี้ฉันช่วยคุณทำกับข้าวนะ ฉันพยักหน้า แต่ไม่พูดอะไร มือยังล้างผักไปอย่างช้าๆ ความสงบเริ่มเข้ามาแทรก แต่ก็มีความรู้สึกระแวงเล็กน้อยอยู่ในใจ ในขณะที่เราทำงานด้วยกัน ฉันสังเกตเห็นว่า มือของเขาเกร็งน้อยลง เสียงหัวเราะเบาๆหลุดออกมาบ้าง แต่ก็ไม่เต็มใจ เหมือนเขายังเรียนรู้การอยู่ร่วมกับความจริง และความเข้าใจใหม่ และแล้วโทรศัพท์ดัง เสียงแจ้งเตือนจากแม่สามี ฉันรู้สึกถึงแรงดันขึ้นมาทันที ความคิดเก่าๆและความไม่พอใจเดิมกลับมา สามีมองฉัน รู้ทันทีว่าฉันไม่อยากรับสาย เขายิ้มบางๆ ฉันจัดการเอง แล้วรับสาย ฉันนั่งเงียบ ฟังเสียงของเขา แม่เขาพูดเสียงดัง แต่สามีตอบกลับด้วยน้ำเสียงเรียบๆฟังเหมือนเขากำลังเจรจา แต่ฉันสัมผัสได้ว่า ความเข้มแข็งของเขาต่างจากก่อนหน้านี้ เหมือนเขาเรียนรู้ว่า การให้เงินหรือทำตามคำสั่งไม่ได้แก้ปัญหา แต่การสื่อสารและการเคารพความรู้สึกของคนในบ้านต่างหาก หลังจากวางสาย เขาหันมามองฉัน สายตาเต็มไปด้วยความเข้าใจ ฉันบอกแม่แล้ว เราจะจัดการเอง ฉันไม่อยากให้คุณรู้สึกเหมือนเมื่อวานอีก ฉันรู้สึกตัวสั่นเล็กน้อย แต่รอยยิ้มเล็กๆผุดขึ้น น้ำตาไหลอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเป็นความรู้สึกที่ผสมทั้งความโล่งใจ และความหวัง เหมือนฉันเพิ่งเริ่มก้าวออกจากเงามืดของความเจ็บปวด เรานั่งทานอาหารเช้าด้วยกัน เงียบแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เสียงช้อนส้อมกับจานสอดประสาน เหมือนดนตรีช้าๆ ที่เราเรียนรู้จังหวะกันใหม่ ฉันรู้สึกว่า แม้จะยังมีความไม่ไว้วางใจ แต่ความจริงใจเริ่มเข้ามาแทนที่ หลังอาหาร สามีนั่งลง พูดเสียงเบา ฉันคิดว่าเราต้องพูดคุยเรื่องเงิน และการแบ่งงานบ้านอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่การสั่งหรือทำตาม ฉันพยักหน้า ใช่ ฉันไม่อยากกลับไปเป็นคนที่ทำทุกอย่างโดยไม่พูดความรู้สึก เรานั่งคุยกัน ช้าๆ ทุกคำพูดเต็มไปด้วยความระมัดระวัง แต่ก็เปิดเผย เหมือนทั้งคู่กำลังเรียนรู้กันใหม่ ความเจ็บปวดเก่าผสมกับความหวัง และแรงกดดันจากครอบครัวเริ่มลดลง และในตอนบ่าย เมื่อเราออกไปซื้อของที่ตลาด ฉันสังเกตเห็นว่า สามีเริ่มยื่นมือช่วยถือของ และถามฉันอย่างสุภาพว่า อยากให้ฉันช่วยทำกับข้าวคืนนี้ไหม ฉันหัวเราะเบาๆ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความสดชื่น ช่วยก็ได้แต่ฉันทำด้วยเองบ้าง ความสมดุลเริ่มกลับมา แม้จะยังไม่สมบูรณ์ แต่เราเริ่มเรียนรู้ ว่าในชีวิตคู่ ความเคารพความเข้าใจและการเผชิญหน้าความจริง สำคัญยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด เรากลับมาบ้าน ทั้งคู่เหนื่อยแต่มีความสุข บ้านไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ก็เต็มไปด้วยชีวิต แม้ความเจ็บปวดยังอยู่ แต่ครั้งนี้เราไม่ปล่อยให้มันกลืนชีวิตเราอีก ค่ำคืนนั้น บ้านเงียบสงบ ไฟฟ่อนอ่อนจากโคมตั้งพื้นส่องลงบนโต๊ะอาหาร เรานั่งอยู่ตรงนั้น หลังจากทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อย ไม่มีคำพูดใดๆที่ต้องเร่งรีบ เพียงแค่สายตาและรอยยิ้มสื่อสารกัน สามียื่นมือมาจับมือฉัน เบาๆ ความอบอุ่นไหลเข้ามา แทนที่ความตึงเครียดที่สะสมมาหลายวัน ฉันกุมมือเขาไว้ และหัวใจรู้สึกสงบ เหมือนทั้งคู่กำลังยืนยันว่า เราจะเดินไปข้างหน้าด้วยกัน ฉันสัญญา เขาพูดเสียงเบา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะสื่อสารกัน เคารพกัน และเข้าใจกันเสมอ ฉันพยักหน้า น้ำตาไหลออกมาเงียบๆ ไม่ใช่ความเจ็บปวด แต่เป็นความโล่งใจ และความหวังที่เต็มหัวใจ ฉันรู้ว่า แม้ความขัดแย้งจะเกิดขึ้นอีกในอนาคต เราจะผ่านมันไปด้วยกัน เราลุกขึ้น ทำความสะอาดโต๊ะอาหาร และเตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อยสำหรับวันพรุ่งนี้ ความเงียบของบ้านครั้งนี้ ไม่เหมือนเดิม มันเต็มไปด้วยชีวิต ความเข้าใจ และความรักที่ถูกสร้างใหม่ ก่อนเข้านอน เรานั่งลงข้างกันบนโซฟา มองออกไปนอกหน้าต่าง แสงจันทร์สาดส่องลงมา บ้านเต็มไปด้วยความสงบ แม้โลกภายนอกยังคงวุ่นวาย แต่ภายในบ้าน เราได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ การฟังความเข้าใจและการเคารพกัน คือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตคู่แข็งแรง และในคืนนั้น ฉันหลับตา พร้อมกับความรู้สึกอบอุ่น รู้ตัวว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ฉันและเขาจะเผชิญด้วยกัน อย่างเข้าใจ และอย่างเคารพกัน บ้านเงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยชีวิต เต็มไปด้วยความหวัง และเต็มไปด้วยความรักที่เกิดจากความจริง